อย่างที่ชื่อโพสต์เลยครับ ก็คือดีใจมากๆนะครับ ที่ได้ส่งคาติโปแล้วก็โบนิก ไปให้คุณแม่นะ ซึ่งคุณแม่ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งทราบครับว่ามีอาการ ปวดข้อกระดูก นะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดไม่ค่อยไหวนะครับ ผมก็ได้ส่ง คาติโปแล้วก็โบนิกไปรอบที่สองแล้วนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยคุณแม่บอกว่าทานเพียงแค่ห้าวัน นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพอคุณแม่บอกว่าทานห้าวันแล้วอาการดีขึ้นนะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้น อาการปวดดีขึ้น นะครับ มันไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก นะครับ ยังมีอาการปวดอยู่แต่ว่ามันดีขึ้นชัดเจนนะครับ ผมก็ทาน ผมก็เลยถามรายละเอียดคุณแม่ไปนะครับว่าโอเค กินตามโดสเต็มที่อัดเต็มที่เลยใช่ไหม เพราะว่าห้าวันเนี่ยหายเร็วมากเลยนะครับ ปรากฏว่าคุณแม่บอกว่าทานแค่วันละเม็ด นะ ซึ่งจริงๆแล้วตามโดสคือต้องทานสามเม็ด นะครับ ต้องทานสามเม็ด เออ ซึ่ง ถ้าเกิดคนที่เป็นอาการหนักถึงขั้นลุกไม่ไหว นะครับ หรือว่ายืนไม่ไหวเนี่ยนะอาจจะทานตัวที่เป็นโบนิกเนี่ยนะครับ วันละสี่เม็ด ส่วนคาติโปเนี่ยนะครับ ที่จะลดอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะครับ ทานวันละหกเม็ดนี่คือเต็มที่เลย อัดเต็มที่เพื่อให้เห็นผลภายในสัปดาห์เดียว นะครับ สัปดาห์เดียว แต่ปรากฏว่าคุณแม่ทานไปแค่วันละเม็ด นะครับ เพิ่งมาเพิ่มนี่แหละนะพอรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะพอรู้สึกมันดีขึ้นนะก็สอบถามผมมาว่าเออทานเพิ่มได้ไหมนะซึ่งพอคุยกันไปคุยกันมาแล้วปรากฏว่าโอ้โหคุณแม่ทานไปแค่วันละเม็ดเองนะครับ ดังนั้นเพิ่มได้เลยเต็มที่นะครับ อยากจะทานตัวโบนิกนะก็ทานวันละสองเม็ดหรือสี่เม็ดได้เลยงานเพื่อเสริมกระดูกนะครับ ส่วนคาติโปตอนนี้คุณแม่ก็เพิ่มเป็นสี่เม็ดเช่นเดียวกัน นะครับ ก็อาการอยากให้อาการดีขึ้น เพราะว่า วันเสาร์นี้นะครับ ก็จะไปสแกนนะครับ ทั้งกระดูกนะครับ ทั้งหลอดเลือดนะ ก็จะไปสแกนเต็มที่เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าไปสแกนแล้วปรากฏว่าเราฟื้นฟูกระดูกได้ดีขึ้น ไม่ต้องผ่าตัด เพราะว่ามันเสี่ยงมากกับการที่จะต้องผ่าตัดกระดูกนะครับ เส้นประสาทต่างๆเนี่ยมันอันตรายมากๆเลย นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันฟื้นฟูเร็วภายในเจ็ดวันนี้นะ ผมก็ให้คุณแม่ทานอัดเต็มที่เลยนะครับ ไปอ่า ที ซี สแกนก็จะได้ มีอาการที่ไม่ต้องผ่าตัดนั่นเองนะครับ ก็วันเสาร์นี้ก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวจะมีมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำไมคาติโปทานแล้วเนี่ยมันมันไปลดอาการอักเสบไปลดอาการบวม แล้วมันทำให้กระดูกแข็งแรงได้อย่างไร ข้อแรกที่อยากจะให้ทุกคนได้ทราบก็คืออาการอักเสบอาการบวมตัวเนี้ยมันจะไปขัดขวางการก่อให้เกิดมวลกระดูกนะครับดังนั้นคนที่มีอาการปวดมีอาการเจ็บปวดมีอาการบวมมีอาการแดงนะครับของข้อเข่าข้อกระดูกถ้าปล่อยไว้มันจะยิ่งทรุดเป็นสองเท่าเพราะว่าพอเราปวดเราจะไม่ขยับนะพอเราไม่ขยับนะร่างกายมันไม่มีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างกระดูกนี่หนำซ้ำสารอักเสบที่เกิดขึ้นทำให้มีอาการอักเสบต่างๆนะครับอ่าจะทำให้การสลายกระดูกเกิดขึ้นนะครับก็คือมวลกระดูกลดลงเกิดสภาวะกระดูกพรุนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านั่นเองนะครับดังนั้นมันต้องแก้สิ่งแรกเลยคือแก้ลดสารอักเสบนะครับต้องแก้ลดสารอักเสบซึ่งถ้าจะให้ร่างกายขับสารอักเสบนี้กำจัดสารอักเสบนี้ด้วยตัวเองมันช้ามากๆนะครับมันช้ามากๆนะจากที่เรารู้กันอยู่ครับคนที่ปวดข้อปวดเข่านะรักษากันเป็นสิบสิบปีนะหลายสิบปีก็ไม่หายแล้วก็ร่างกายยิ่งทรุดโทรมเพราะว่ายิ่งไม่ขยับกระดูกยิ่งอ่อนแรงมวลกระดูกยิ่งฝ่อนะกระดูกยิ่งพรุนดังนั้นต้องแก้เรื่องของสารอักเสบนะครับที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อนต้องขับสารต่างๆนะซึ่งผมก็เคยพูดในเรื่องของการขับสารเคมีแต่กระตุ้นร่างกายยังไงให้ขับสารเคมีซึ่งเราก็มีอยู่นะการขับสารเคมีที่ชัดเจนเลยคือทางปัสสาวะใช่ไหมครับก็คือทางไตทีนี้ไตของคุณแข็งแรงพอหรือเปล่าล่ะที่จะขับสารพวกสารอักเสบพวกนี้ออกมาแข็งแรงพอหรือเปล่านะถ้าไตคุณไม่แข็งแรงพอการขับสารอักเสบพวกนี้ก็น้อยนะครับขับออกยากกว่าจะออกไปในร่างกายก็ยากคุณออกกำลังกายได้หรือเปล่าล่ะอ่ะปวดข้อปวดเข่าคุณจะออกกำลังกายได้ยังไงนะแล้วเหงื่อมันก็ไม่ได้ออกนะขับสารต่างๆทางเหงื่อก็ขับไม่ได้นะครับอ่ะบางคนบอกอ่ะมีซาวน่าอ่านะครับไปซาวน่าก็ได้ไปออนเซ็นก็ได้นะครับไปกระตุ้นการไหลเวียนเพื่อให้มันมีการขับของเสียออกจากร่างกายให้ได้ดีขึ้นได้ครับจัดได้เลยนะแต่คุณทำได้บ่อยได้แค่ไหนนะคุณไปซาวน่าได้บ่อยแค่ไหนนะออกกำลังกายไม่ได้และขับเหงื่อไม่ได้และนะไปออนเซ็นได้แค่ไหนนะครับมันก็อาจจะไม่ทันการ นะครับ ดังนั้นผมขอนำเสนอเลยครับว่าคาติโปรนะครับทานร่วมกับโบนิกนะโบนิกก็คือ bone นั่นแหละก็คือกระดูกนะครับจะช่วยลดอาการอักเสบลดสารอักเสบกระตุ้นให้มีการสร้างมวลกระดูกให้มากขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นคุณแม่ผมผมจึงไม่แปลกใจนะครับว่าห้าวันเนี่ยมันดีขึ้น นะแต่ผมแปลกใจที่ว่าคุณแม่ทานน้อยมาก นะครับคุณแม่ทานน้อยมากทั้งที่จริงๆผมก็ไลน์วิธีทานไปแล้วแหละแต่ว่าท่านอาจจะอาจจะประหยัดหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่พอมันกินดีเห็นผลเร็วนะครับก็ อนุมัติให้เพิ่มเลย นะครับแล้วก็วันเสาร์นี้ก็จะไปตรวจด้วยนะอ่า ซี จี สแกนก็จะได้รู้ผลกันว่ากระดูกเป็นอย่างไรนะตอนนี้ภาวนาแค่ว่า อย่าให้มันรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดเท่านั้นเองครับเพราะว่าการผ่าตัด นะกระดูกทับเส้นประสาทนะระบบประสาทเนี่ยคือมันเหมือนกับการวัดดวง จริงไม่จริงอ่ะจริงไม่จริงครับการผ่าตัดพวกกระดูกพวกเส้นประสาทพวกเนี้ย นะมันลุ้นกันเลยว่ากลับมาเดินได้หรือเปล่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแข็งแรงเหมือนเดิมได้ไหม นะจริงไม่จริงนะครับ นะเราก็รู้ข้อมูลกันอยู่แล้วและในสมัยนี้นะครับเราสามารถค้นข้อมูลได้ไม่ยากเลยและไหนจะมี เอ ไอ อีกสอบถามข้อมูล เอ ไอ นะเฉลี่ยทั่วโลกนี้นะคนที่ผ่าตัด เปอร์เซ็นต์เป็นยังไงผลเป็นยังไง สามารถเช็คได้หมดเลยนะครับซึ่งมันเสี่ยงแน่ๆผมไม่อยากให้แม่ของผมต้องผ่าตัดนะก็อัดคาปิโปร โบนิกเต็มที่เลยในเจ็ดวันนี้นะครับแล้วผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารายงานให้ฟัง นะเดี๋ยวรายงานให้ฟังกันว่าผลเป็นยังไงแต่ผมมั่นใจนะผมมั่นใจเพราะว่า ชุดแรกที่ส่งไปให้คุณแม่นะเห็นผลรู้สึกดีแข็งแรงขึ้นลดปวดได้ตั้งแต่ห้าวันโดยที่ทานน้อยมากทานแค่วันละเม็ดอย่างละเม็ด นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะทานอัดได้เลยนะอย่างละสามเม็ดได้สบายเลยนะครับตอนนี้อัดให้เป็น ตัวโบนิกเนี่ยอาจจะสี่เม็ดนะแต่คาร์ดิโปเนี่ยอัดได้ถึงหกเม็ดเลย นะครับ ส่วนคนที่กำลังทานอยู่นะมีปัญหาสอบถามหรือวิธีการทานหรือวิธีการใช้ชีวิตอย่างไรให้กระตุ้นการสร้างมวลกระดูกให้เสริมกับ อาหารเสริมที่ทานเข้าไปนะคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับผมก็มีเคล็ดลับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นการขับ สารอักเสบขับสารพิษทำยังไงนะเรากินน้ำเยอะๆเพื่อจะได้ขับปัสสาวะแต่ทานน้ำเยอะๆยังไงที่จะไม่ส่งผลเสียต่อไต อ่ามันต้องมีเทคนิคนะครับเราจะทานทีเดียวตุ้มเดียวนะหนึ่ง น้ำน้ำดื่มหนึ่งลิตรนะหนึ่งลิตรครึ่งนะครับ ดื่มทีเดียวเลยหรือจิบทีละนิด นะต้องเหมาะกับคนแบบไหนอย่างไร นะถ้าคนที่ ไม่มีปัญหาเรื่องไตนะกินได้ทีเดียวรวดเดียวได้ไหมนะหรือคนที่มีปัญหาเรื่องไตควรจะค่อยๆจิบค่อยๆจิบ ทีละนิดทีละนิด นะตลอดทั้งวัน นะนั่งทำงานอยู่หน้าคอมนะยกขึ้นมาดื่มจิบทีละนิดทีละนิดตลอดทั้งวันเลย นะ ควรจะเป็นแบบไหน อ่าไหนลองคิดกันดูสิครับว่าควรจะเป็นแบบไหนใช่ไหมเราก็พอจะเดากันออกอยู่แล้วนะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องไตเนี่ยเราก็กินน้ำเยอะมากไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการบวมเกิดอาการตกค้างของน้ำได้นะครับดังนั้นต้องค่อยๆจิบค่อยๆ ดื่มน้ำเข้าไปอาอาจจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอันนี้เรื่องปกตินะครับเพราะเราถ้าเราดื่มน้ำเยอะเราก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยอ่าแล้วน้ำร้อนน้ำเย็นควรทานแบบไหนอ่าน้ำร้อนน้ำเย็นบางคนนะครับก็อาจจะรับข้อมูลมาว่า ทานน้ำเย็นไม่ดีต่อสุขภาพน้ำเย็นมันไปทำให้หลอดเลือดหรืออะไรต่างๆโดนความเย็นจนเกินไปร่างกายมันอาจจะช็อกนะนะครับบางคนอาจจะคิดไปอย่างนั้นนะครับ เราไม่ได้กินน้ำเย็นที่ที่เป็นเย็นเยือกนะครับที่เป็นเหมือนกับว่าเอา เอาน้ำแข็งมาแช่แล้วก็ดื่มน้ำที่ที่มีน้ำแข็งลอยอยู่มันไม่ขนาดนั้น นะเรากินน้ำเย็นที่มาที่อยู่ในตู้เย็นก็พอ นะครับเอามาทำให้เย็นแล้วก็เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน นะครับแล้วค่อยๆดื่มตอนนั้นแหละน้ำมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แล้วแหละดื่มได้แล้ว นะครับแต่การที่จะมีผลเสียต่อร่างกายที่เราดื่มน้ำเย็นก็คือ ดื่มน้ำเย็นแบบทีเดียวเลยอ่ะ เอามาแบบตอนเย็นๆเลยใส่น้ำแข็งนะเย็นเยือกเลยแล้วก็จับดื่มหมดไปเป็นลิตรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีผลต่อร่างกายไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่การดื่มน้ำเย็นมีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันกับการดื่มน้ำอุ่น นะครับมันมีมันมีมันมีประโยชน์หมดเลยเหมือนกับการที่เราไปแช่น้ำร้อนไปแช่น้ำเย็นเหมือนกันครับนะเป็น ภูมิปัญญาของชาวญี่ปุ่นเลยนะครับเขามีการแช่น้ำเย็น ห้านาที นะครับห้านาทีเลยนะน้ำเย็นจัดเลยห้านาทีนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำร้อน นะน้ำร้อนแล้วร้อนจัดด้วย ร้อนจัดด้วยนะครับหกสิบเจ็ดสิบองศาเลย นะ ร้อนมากๆเลยนะใครไปออนเซ็นก็รู้ดีนะครับว่าน้ำร้อนในออนเซ็นเนี่ยร้อนจริงร้อนจริงจัง นะครับ นะ ส่วนน้ำร้อนเนี่ย มันก็อาจจะไม่ต้องถึงห้านาทีนะสำหรับคนที่มีระบบไหลเวียนที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคนที่ไหลเวียนดีอยู่แล้วเนี่ยนะไปกระตุ้นด้วยความร้อนอ่าอ่าไปไปแช่น้ำร้อนนานเกินไปอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะได้นะตัวผมก็คนหนึ่งนะครับผมจะไม่แช่น้ำร้อนเกินห้านาทีนะน้ำเย็นเนี่ยผมแช่ห้า ห้า ห้านาทีได้สบายไม่มีปัญหานะครับแต่คนที่แช่น้ำร้อน ถ้าให้ปลอดภัยนะครับ แช่น้ำร้อนเนี่ยหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยปลอดภัยนะครับ แล้วพอครบเวลาปุ๊บก็ลุกขึ้นมานะลุกขึ้นมานะส่วนน้ำเย็นนะครับ ส่วนน้ำเย็นเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะแช่ได้นะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะแช่ได้ แต่ควรจะแช่สลับกับน้ำร้อนนะครับอ่าการแช่น้ำเย็นเป็นการกระตุ้นให้ระบบนะกล้ามเนื้อระบบอวัยวะภายในนะครับ มีการกระทำงานเกิดขึ้น บางทีกล้ามเนื้อบางส่วน อวัยวะบางส่วน มันทำงานได้ไม่เต็มที่ด้วยอายุที่เรามากขึ้น มันหลับไหลอยู่ เอาพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปแช่น้ำร้อน แช่น้ำเย็นสลับกันเนี่ย มันเป็นการกระตุ้นนะครับ เป็นการกระตุ้นเนี่ย คุณลองคิดดูสิครับว่า ถ้าร่างกายเราเนี่ยได้รับน้ำเย็นจัดๆนะครับ ร่างกายเราต้องโปรเทคตัวเองถูกไหม มันต้องกระตุ้นการทำงานบางอย่างที่มันไม่ค่อยได้ทำอ่ะนะใครที่แบบไม่ค่อยได้อาบน้ำเย็นเลยอ่ะไอ้ระบบตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานมานานมากอ่ะ ระบบร่างกายอะไรที่ไม่ได้ทำงานเนี่ย มันจะเสียมันจะเสื่อม จริงไหมครับ กล้ามเนื้ออันไหนที่ไม่ได้ใช้อ่ะ มันฝ่อมันลีบนะเหมือนคนที่นอนติดเตียงคนที่ป่วยเห็นไหมครับ กล้ามเนื้อไม่ได้ใช้อ่าอ่ะโอเค ก็หมดเวลาแล้วพอดีจะมีถึงเวลารับนักเรียนแล้วนะครับ ก็จะมีลำโพงอ่าเรียกชื่อนักเรียนออกมานะครับ ดังนั้นเสียงอาจจะดังนะดังนั้นผมขอก็ขอปิดไลฟ์เพียงแค่เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับฟังนะวันนี้อ่าค่อนข้างครื้นเครงเลยทีเดียวนะครับ เข้ามารับฟังพูดคุยกันนะครับ ก็พูดคุยสอบถามทิ้งคำถามกันไว้ได้นะครับ ผมก็จะเป็นไกด์ให้ผมได้นำมาพูดในครั้งหน้านะครับอ่าลองสอบถามเข้ามาได้นะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านไว้เจอกันนะครับ ผมดรโอมยินดีให้ครับให้คำปรึกษา สวัสดีครับ